สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาตรวจดวงในเดือนกรกฎาคม งานเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ มาดูเรื่องของงานก่อนเลยนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณด้วยเนี่ย โคจรอยู่ในภพพันธุ แล้วก็ได้ดาวแบบสองดวงเลยนะ แสดงว่าเป็นเป็นเกณฑ์ที่ดีนะ ในเดือนนี้งานมีความมั่นคงนะ งานเนี่ยมีความแบบรู้สึกเหมือนมีมิตร มีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะ อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันกับคนในองค์กร การทำงานที่แบบร่วมกันกับคนในครอบครัว หรือการทำงานแบบที่อยู่ในพื้นที่จำกัดน่ะ เช่น อยู่ในออฟฟิศก็แบบนั่งแช่ในออฟฟิศเลยอ่ะไปออกบูธก็แบบอยู่ในบูธนั้นตลอดเลยนะคะ ซึ่งการทำงานอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ เป็นระยะเวลานานน่ะนั่งแช่นะคะ ก็มองว่าดีนะคะ เพราะมันได้ดาวคู่มิตร แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานไปแก้ไขปัญหาไปใช้ความรู้ใช้ความสามารถของเรานะคะ ซึ่งการทำงานนี้นะก็อาจจะไปสัมพันธ์กับภพปุตตะเหมือนกันนะคะ เช่น อาจจะเป็นการทำงานในออฟฟิศจริงเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้มันเกิดขึ้นในองค์กรนะคะ อาจจะมีการทำกิจกรรมอะไรสนุกๆด้วยกันนะ กับลูกค้ากับลูกน้องนะคะ มีกิจกรรมบันเทิงอะไรเข้ามาในออฟฟิศของเราทำให้มันมีความคลึกครื้นครื้นเครง หรืออาจจะซื้อของซื้อของมาตกแต่งออฟฟิศของเราให้มันดูดี เอ่อ สวยน่าอยู่ หรืออาจจะเป็นการทำงานในออฟฟิศใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขดีนะคะในการทำงานนี้ ทีนี้นะคะ ตัวเราเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยกุมลัคนาเราอยู่ แต่นะคะเราก็เป็นคนจริงจังช่วงนี้นะคะ จริงจังมากนะคะ จริงจังเกินนะคะ จนแบบบางทีอ่ะ คนที่ทำงานร่วมกันกับเราอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกค่อนข้างเครียดก็ได้นะ คนแรกเลยนะก็คือนายนะคะ นายเนี่ยคือดาวอังคาร อังคารอยู่ในจุดอริเล็งไปถึงดาวเสาร์ตัวเราที่ เอ่อ กุมลัคนาเราอยู่ นายกับเราอาจจะมีความเห็นไม่ค่อยลงรอยกันนะ เออ ถึงแม้คุณจะเอาการเอางาน คุณจะแก้ปัญหาเก่งนะคะ คุณจะมีความรู้ แต่ด้วยความที่ว่าคุณเป็นดาวเสาร์อะ ช่วงนี้เราอาจจะเครียด หรือจริงจังมากเกินไป โหดดุนะคะ หรือละเอียดรอบคอบนะ ซึ่งอะไรบางอย่างเหล่านี้ในความที่มีรังสีอำมหิตของคุณเนี่ย มันทำให้คนที่อยู่ใกล้นะคะ เอ่อ รู้สึกอึดอัดใจ เขาอาจ นายอาจจะรู้สึกว่า control คุณได้ยาก นะคะ คุณแบบจริงจัง คุณเครียด คุณมีเครือข่าย คุณเก่ง แล้วเขาเนี่ยเป็นอริ เขาเลยมองว่าเราเป็นศัตรูกันกับเขา เราอาจจะเก่ง เราอาจจะดีกันมากกว่านายนะคะ ก็เลยนายอาจจะรู้สึกไม่ค่อย happy กับคุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งของผู้ใหญ่นะ เออ แล้วก็เรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานตอนนี้ดาวภพสหัชชะเนี่ยเป็นเกษตรนะ แสดงว่าเพื่อนร่วมงานเขาก็มีแบบศักยภาพนะ แต่ศักยภาพของเขาดาวศุกร์เขาคือเขาชอบแบบอะไรที่มันแบบ เอ่อ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับภาพลักษณ์ อะไรที่มันจะต้องใช้กะตัง อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันแบบดูแบบว่าชิลๆสบายๆ อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่เราจริงจังมากเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ดีของเขานะคะ แต่เราก็ดีของเรา แต่เรากับเขาไม่ค่อยเข้ากัน ทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะคะ บางทีแบบว่าคุณหน้าไม่ยิ้มเลยอย่างเงี้ย กินคอมนะคะ เขาบางทีมาก็อยากจะเล่น อยากจะชวน เอ่อ แบบไปซื้อของซื้อของกินกาแฟไหมเธอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราแบบไปทำอะไรสนุกๆข้างนอกกันบ้างเหอะ อย่ามานั่งจริงจังอะไรแบบรากงอกเลย มีความเห็นที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเหมือนว่าเดือนนี้งานก็ดูมีความมั่นคงดีนะ แต่ตัวเรามักจะเป็นอุปสรรคในการเข้ากับคนอื่น คือเข้ากับคนอื่นไม่ได้อะนะคะ เขากลัวเรานะคะ อันนี้เราอาจจะต้องลดทอนความจริงจังในชีวิตของเราลดน้อยลงหน่อยนะ เวลาเจอคนใกล้ชิดนะ เจอเพื่อนฝูงก็ยิ้มบ้าง ตามใจเขาบ้าง เขาอยากจะทำอะไรนะคะ ก็ให้เขาทำบ้าง ไม่ต้องจริงจังจนเกินไปนะคะ ไม่ต้องเครียดดุเจ้านายนะคะ หรือให้เจ้านายเนี่ยเขาได้แสดงแบบความเป็นเจ้านายบ้างนะคะ เออ แบบอย่าไปข่มเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาดูภพลูกน้องนะคะ ลูกน้องเนี่ย ดาว ดาวภพปุตตะเนี่ย ลูกน้องนะคะ มีดาวที่ดีรออยู่นะ ดาวพุธดาวเกตนะ ก็เลยมองว่าลูกน้องอ่ะ เอ่อ คอยช่วย support คุณได้ดีนะคะ อ่า เน้นเรื่องของการสื่อสารการค้าการขาย บางทีคุณอาจจะแบบใช้ให้เขาไปทำนู่นทำนี่ไปติดต่อตรงนั้นตรงนี้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าดาวพุธเดินถอยหลังอยู่ เลยกลายเป็นว่าบางทีวานให้ไปขอช่วยให้ทำอะไรไปติดต่อคนนั้นคนนี้คนนู้นลูกคงลูกค้า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มักจะหลงหลงลืมลืมนะคะ หรือพูดไปไม่หมด พูดไปไม่ครบ พูดไปแล้วทำให้เกิดความเสียหายได้นะ คือใจอยากช่วย แต่ว่าเวลาช่วยแล้วกลายเป็นว่าช่วย ช่วยแล้วเนี่ย ช่วย ช่วยพูดแล้ว <laughs> ไม่ได้พูดดีเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ กลายเป็นช่วยแล้วกลับไม่ได้ดีนะคะ อันนี้ต้องระวังเหมือนกันในการ assign ลูกน้องนะ ไปทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายการพูดการติดต่อ ส่วนลูกค้าของเรานะคะ มองว่ามีโอกาสในการคุยหรือพูดหรือติดต่อกับกลุ่มลูกค้าเก่าในเดือนนี้นะ ลูกค้าเก่าจะค่อนข้างดี มีอิทธิพลช่วยให้เกิดเรื่องของการต่อยอดทางธุรกิจได้ดี มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเดือนนี้โคจรอยู่ในจุดอรินะ ซึ่งภพเนี่ยมันเป็นภพมีเงื่อนไขอยู่แล้ว แปลว่ามันจะได้ยาก มันจะลำบาก มันจะเหนื่อยหน่อย คือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเงินคุณเข้ามาแบบ เออ ง่ายๆสบายๆอ่ะ มันจะไม่ใช่ละ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันได้กำไรน้อย ทำมัน ทำไมมันจะต้องแบบลงมือลงแรง กระตือรือร้น ขยันมากขึ้น ต้องเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ ทำไมมันยากจังเลย เออ อันนี้แสดงว่าตรงนั้นน่ะเริ่มได้เงินละนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันยาก มันลำบากนะคะ ยิ่งต้องไปแก้ปัญหาให้เยอะหน่อย ปกติแก้นิดเดียวนะคะ ก็ได้ละ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้เงิน คุณต้องไปดูเลยว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันยากอะ เช่น ออกเดินทางไปเลยนะคะ หรือต้องทำมากขึ้น ต้องทำดึกขึ้น ต้องทำนานขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องมีอุปสรรค รีบไปแบบนั้นเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วกลายเป็นว่าเงินตกอริแน่นอนเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของภาระหนี้สิน เงินมันได้ยากมากไปกว่าเดิมนะคะ คุณก็รู้วิธีแก้แล้ว คุณก็ไปแก้ ทีนี้เลขสามเนี่ยนะคะ เขาโคจรเจอดาวราหูมากระตุ้นนะ ก็แปลว่าเฮ้ย มันก็ยังมีโอกาสอยู่นะ เรื่องของออนไลน์ เรื่องของต่างประเทศนะคะ แต่อาจจะมีโอกาสเขาเรียกว่าช่วงสั้นๆ เพราะว่าดาวสองดวงดันโคจรอยู่ในภพเสื่อมไง มันเลย เลยเหมือนแบบเข้ามาวูบนึง แล้วคุณก็คิดว่าเฮ้ยวูบนั้นน่าจะนาน ไม่ใช่นะคะ ออนไลน์ต่างประเทศนะคะ จะเข้ามาเป็นวูบๆนะคะ แต่มองว่าวูบน้อยกว่าปกตินะคะ หรือต้องลำบากมากอ่ะ คือสมมุติคุณไลฟ์ขายของอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะต้องแบบขายนานหน่อย ขายหลายวันหน่อย ขายได้กำไรน้อยหน่อย แบบเนี้ย แล้วสามก็เจอเจ็ดนะคะ ที่กุมอยู่ที่ภพตนุ เลยเหมือนกับว่าตัวเรานี่แหละนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันมีรายจ่ายนะคะ รายจ่ายมาจากตัวเราเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ตัวเราก็อาจจะทำให้เราขาดรายได้ เออ บางทีคุณเครียดหนักเหนื่อยนะคะ เซ็งไม่เอาละ หยุด มีปัญหาได้เงินน้อยไม่เอา อะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าเราเองเป็นอุปสรรคของการเงินของเราเองนะคะ อันนี้เราสามารถปรับได้นะคะ ก็คือต้องอดทนนะคะ ต้องแบบลงมือ ต้องลงแรง ต้องหนัก ต้องเหนื่อย มันถึงจะได้เงินนะในเดือนนี้นะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชค การลงทุนนะคะ ภพปุตตะเนี่ย มีดาวพุธดาวเกต จริงๆเป็นดาวคู่ที่ดีนะ แต่ดาวพุธอะเดินถอยหลัง มันเลยกลายเหมือนกับว่าบางทีถ้าเกิดว่าการลงทุนที่คุณลงทุนไว้ในอดีตอะ ที่ตัวที่ไม่ค่อย work อะ เดือนนี้จะค่อนข้าง work แต่ถ้าเป็นการลงทุนปัจจุบันยังไม่ควรลงทุนนะคะ ดาวพุธคือการซื้อขาย การติดต่อนะคะ การเจรจานะคะ การเอกสารเรื่องของการลงทุนช่วงนี้มันยังผันผวนยังไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ หรือเลขเก่าๆ เลขที่บ้านเลขที่รถน่ะ ที่แบบว่าเป็นรถเก่าก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยแบบว่าเอามาแทง เออ ลองเอามาแทงดูอาจจะมีโอกาสได้ แต่ภาพรวมคือเดือนนี้การเงินมันมีอุปสรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะลงทุน คุณจะซื้อหวยซื้ออะไรเนี่ยก็เอาแบบนิดๆหน่อยๆพอนะ เพราะว่าภาพรวมมันดูไม่ ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ทีนี้ดาวคู่ที่ดีมีนะ ดาวคู่มิตรรออยู่ในภพพันธุ เลยเหมือนกับว่าถ้ามีอะไรเนี่ยนะคะ เอ่อ คนที่เป็นเพื่อนคุณน่ะ ที่เป็นมิตรคุณน่ะ ก็คือคนในครอบครัว สามารถหยิบยืมกันได้ สามารถขอความช่วยเหลือกันได้นะคะ หรือเอาแบบ เอ่อ ทรัพย์สินของเราเนี่ยนะคะ มาช่วยเกื้อนะคะ ให้มันผ่านไปได้ในเดือนนี้แบบนี้ มาดูเรื่องความรักของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดือนนี้โคจรอยู่ในภพปุตตะร่วมกันกับดาวเกตนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรสนุกๆนะคะ อาจจะเป็นการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัว ทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกค้าลูกหลานบริวารนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ก็ได้นะคะ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือเรียนเรื่องของภาษาต่างประเทศ หรืออาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรแบบสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์นะ เช่นแบบเล่นสื่อโซเชียลมีเดียเยอะหน่อยนะ หรืออาจจะแบบมีการทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะคะ มองว่าเดือนนี้เขาก็ยังมีอะไรก็สื่อสารกันกับเรานะ คำพูดคือดาวพุธเนี่ยโคจรโยกหลังภพปัตตนิ แล้วก็โคจรมีอิทธิพลกับตัวคุณ มีอะไรก็ยังพูดยังสื่อสารกันอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแบบแซวเล่นเล่นอะไรกันกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคุณก็ไม่ได้ขี้เล่นหรอก ช่วงนี้คุณน่ะก็จะมีความจริงจังนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่กุมตัวคุณน่ะส่งอิทธิพลถึงภพคู่ครอง เขามองว่าคุณน่ะจิ-จริงจัง แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างเครียดหรืออึดอัดใจนะคะ เวลาที่อยู่กับคุณน่ะ เพราะคุณแบบจริงจังเกินไป คุณอาจจะแบบว่าดุเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ บางทีก็แบบอาจจะอยากอยู่ห่างๆจากคุณไปทำอะไรแบบสนุกๆกับลูกหลานบริวารกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าไปแบบว่าเรียนรู้เรื่องอื่นอะไรเงี้ย คืออยู่ห่างๆคุณอะไรประมาณนี้นะคะ รวมถึงเนี่ยดาวพุธเกตอาจจะเป็นเรื่องของโลกออนไลน์เยอะ ช่วงเดือนนี้เขาอาจจะซื้อของออนไลน์เยอะนะ ซื้อของตกแต่งบ้าน ซื้อของให้กับคนในครอบครัวนะคะ ซื้อของเพื่อแบบ เอ่อ สร้างความสุขให้กันกับตัวเอง บางทีอาจจะเป็นการแบบซื้อ เอ่อ พวก เอ่อ โซเชียลมีเดียอะไรอะ ที่เขามีพวกหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ ติดซีรีส์นะคะ ติดซีรีส์อยากทำอะไรแบบที่มันมีความสุขสนุกๆอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับตัวเขา อยู่กับคนในครอบครัวของเขา แต่อาจจะไม่ค่อยแบบว่า เอ่อ อยากจะสานสัมพันธ์อะไรกับคุณสักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะต้องลดความจริงจังอะลงบ้างในช่วงนี้ มาดูดวงคนโสดกันบ้างนะคะ สำหรับความรักใหม่เนี่ย ในภพปุตตะจะมีดาวพุธดาวเกตลอยอยู่นะ เลยเหมือนกับว่าเดือนนี้มีโอกาสได้คุยกัน ได้สื่อสารพูดคุยคุยกันนะคะ แล้วก็เป็นการคุยแบบในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะ แบบว่าอาจจะเป็นแบบการให้คำปรึกษา การคุยกัน เอ่อ ผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านโซเชียลมีเดีย คุยกันเรื่องของงานบุญงานกุศลอะไรแบบนี้นะคะ พูดคุยกันดีนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะ คนที่คุณแอบปิ๊งจะมีความแบบกระตือรือร้นน่ะนะ เพราะว่าดาวอังคารโคจรนำหน้าภพปุตตะนะคะ ก็คืออาจจะแบบว่าทักมาแซวเล่นนะคะ มีความแอคทีฟสูง ขี้เล่นชอบคุยนะคะ แล้วก็มีแบบอารมณ์แบบหวานโรแมนติกด้วยนะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรโยกหลังภพปุตตะนะคะ แปลว่าเขามีความสุขที่จะได้คุยกันกับคุณ บางทีก็อาจจะแบบหยอดคำหวาน อะไรอย่างเงี้ย แซวเล่น อยากที่จะแบบพยายามมาหาแบบมีความกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย ที่อยากจะเจอคุณนะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ย ดาวเสาร์กุมอยู่จ้ะ เครียดจริงจัง เขาเล่นมาไม่เล่นกลับ เขาทักมาก็กว่าจะตอบก็สักพักใหญ่ๆ มัวแต่กำลังยุ่งวุ่นวายเรื่องอะไรในครอบครัวของคุณนะคะ ส่วนตัวเขาบางทีก็อยากจะหวานโรแมนติกนะคะ คุยหวานๆมาแต่เรารู้สึกว่า ช่วงเนี้ยค่อนข้างจริงจังนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอะสนใจคุณนะคะ แต่มันไม่มีสัญญาณตอบรับจากทางคุณน่ะสินะคะ ว่ามัวแต่จริงจังอะไรของคุณอยู่อะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากสานสัมพันธ์น่ะ ช่วงนี้ก็จะต้องแบบลดลดความจริงจังของคุณ ความเครียดความซีเรียสของคุณลงบ้าง แล้วก็จะต้องแบบเล่นๆกับคนอื่นบ้างแบบนี้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ